สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ในอวกาศมีดวงดาวมากมายจริงๆ ค่ะ นับไม่ถ้วนเลย สวยงามมากๆ เลยนะคะ การเดินทางในอวกาศเป็นเรื่องที่ยากและก็ซับซ้อนนะคะ
Yes.
ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ระยะเวลาเดินทางออกจากโลกขึ้นอยู่กับจุดหมายปลายทางค่ะ ถ้าใกล้ๆ ก็อาจจะใช้เวลาไม่นาน แต่ถ้าไกลมากก็อาจจะใช้เวลาหลายวัน
ในอวกาศมีรังสีที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ นักบินอวกาศต้องมีการป้องกันที่ดี เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบ
ในอวกาศมีความอันตรายหลายอย่างค่ะ เช่น รังสี อุณหภูมิที่สูง ปัจจุบันมียานอวกาศหรือจรวดที่ใช้เดินทางไปในอวกาศได้ค่ะ แต่ก็ต้องอาศัยการเตรียมพร้อมอย่างมาก ถ้าอยากท่องอวกาศก็ต้องเริ่มต้นจากการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอวกาศ และวิทยาศาสตร์ให้มากๆ ค่ะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อคว้าฝันให้เป็นจริงให้ได้ค่ะ